สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้ายไม้สัก งานเคลือบสีวอลนัทนะครับ ใส่ชุดสูบมือร่องบนนะครับ ยี่สิบห้า มิล นี่เป็นทรง ซี แซด Standard ที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ไม้สักลายสวยๆนะครับ ของข้อไก่อาลูสีดำนะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจหรือ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ
Niggas in my grill tryna phase me.